ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแนะนำสนามจัดการแข่งขันกีฬา กศนเกมภาคกลางครั้งที่ หก ณ สนามกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม คำขวัญจังหวัดนครปฐม ส้มโอหวาน ข้าวสารขาว ลูกสาวงาม ข้าวหลามหวานมัน สนามจันทร์งามล้น พุทธมณฑลคู่ธานี พระปฐมเจดีย์เสียดฟ้า สวยงามตาแม่น้ำท่าจีน กศนเกมภาคกลางครั้งที่ หก พลังแห่งความสามัคคี The Power of Unity สนามกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่ง หมู่ที่ หก ตำบลกำแพงแสน อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม ประเภทสนามแข่งขัน สนามกีฬามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ สนามกีฬาระดับมาตรฐาน ใช้ในพิธีเปิดและปิดการแข่งขัน กศนเกมภาคกลางครั้งที่ หก มีไฟสปอตไลท์ส่องสว่าง อัฒจันทร์โดยรอบสนาม พร้อมใช้ในการแข่งขันกีฬาฟุตบอล และการแข่งขันกรีฑาทุกประเภท พร้อมลู่วิ่งยางสังเคราะห์มาตรฐานสากลจำนวน แปด ช่องวิ่ง สนามวอลเลย์บอลจำนวน หนึ่ง สนาม จัดในโรงยิมเนเซียมภายในมหาวิทยาลัย สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีอัฒจันทร์เพียงพอต่อผู้เข้าชมการแข่งขัน และไฟฟ้าส่องสว่างอย่างทั่วถึง สนามเซปักตะกร้อจำนวน สอง สนาม จัดแข่งขันในสนามอาคารในร่ม ที่ประยุกต์ใช้กับการแข่งขันกีฬาได้หลายประเภท สนามเปตอง สนามเปตองได้มาตรฐาน รองรับการแข่งขันได้พร้อมกันจำนวน สิบหก สนาม การเดินทางสะดวกที่จอดรถเพียงพอ โรงแรม ห้องพัก ในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ห้องพักสะอาด ปลอดภัย ได้มาตรฐาน สะดวกต่อการเดินทางสำหรับเจ้าหน้าที่และนักกีฬา บริการทั้งห้องพักเดี่ยว และห้องพักนักกีฬารวม พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน การบริการด้านอื่นๆ เช่น สถานที่จำหน่ายอาหาร เครื่องดื่ม โรงอาหาร ร้านสะดวกซื้อ ตู้ เอ ที เอ็ม ธนาคาร สถานพยาบาล และสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ ที่เพียงพอต่อเจ้าหน้าที่และนักกีฬา ในการรองรับการจัดการแข่งขัน กีฬากศนเกมภาคกลางครั้งที่ หก ณ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม